วันนี้คิดไปไกลtravel พามาเที่ยวหอโหวดที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันค่ะ เมื่อเราซื้อตั๋วกันครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปชมหอโหวดข้างบนกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนกันแล้วค่ะ หอโหวดที่นี่มีความสูง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศากันเลย แถมรูปทรงของหอโหวดนี้จะเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดกันค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมสกายวอล์กกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าสวยกันขนาดไหนตามนั้นมาเลย ตอนนี้นนท์ก็ขึ้นมาถึงสกายวอล์กกันแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าที่นี่นะคะเห็นวิวทั้งเมืองร้อยเอ็ดกันเลย สวยขนาดนี้มาแวะหอโหวดที่เมืองร้อยเอ็ดกันเยอะๆนะคะ ตั้งอยู่ที่บึงพลาญชัยใจกลางเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดกันเลย ถ้าใครมาจังหวัดร้อยเอ็ดมาแวะกันให้ได้เลยนะคะ หอโหวดหนึ่งร้อยหนึ่ง Roi Et Tower ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คิดไปไกลtravel กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย